1ปล่อยตัวจนเกินไปหรือเปล่า 2วางใจจนเกินไปหรือเปล่า 3ปล่อยปละละเลยตัวเองจนเกินไปหรือเปล่า กาลเวลาไม่รอใครสุขภาพเราก็เช่นกัน ชีวิตทุกๆวันทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงตรงนี้อีกแล้วนะคะ อีแจ๋วปากแดงเนาะ ชีวิตในต่างแดนนะคะ เริ่มต้นวันนี้หัวข้อ กาลเวลาไม่รอใครจริงๆนะ เห็นไหม วันนี้ก็เข้าวันพุธแล้วอะพี่น้องจ๋า เนี่ยก็วันที่ 20 เท่าไหร่แล้วเนี่ย แป๊บๆก็จะสิ้นเดือน ตุลาแล้วนะ เห็นไหม ชีวิตคนเรานะคะ ถ้าเราทำตัวไม่ว่าง หา สิ่งที่ทำแล้วมีคุณค่าแก่ตัวเอง เหมือนเรามีงานทำงานประจำเนาะ มีสิ่งที่ยึดใจ ฝากฝังหรือว่าเป็นหลักค้ำประกันให้กับตัวเราได้เนี่ยเราย่อมปลอดภัยกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนพี่หลายๆคนที่เราเห็นนะคะ เนาะ เป็นเรื่องที่ พูดแล้วพูดอีก มันก็ซ้ำเดิมๆว่าปัญหาในต่างแดนหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากหนึ่งเวลามีเยอะจนเกินไป ทำให้คิดมาก ทำให้ฟุ้งซ่าน ทำให้สุขภาพจิตเราเสียนะคะ แม้กระทั่งเรื่องสามีที่เราควบคุมไม่ได้นะ เป็นบางคนนะคะ กับปัญหาที่เราคุยกัน ยิ่งถ้าเกิดว่ามีปัญหาในบ้านในครอบครัวแล้ว ยิ่งเรามีเวลามากจนเกินไป อยู่แต่บ้านหันซ้ายก็ไม่ออก หันขวาก็ไปไม่ได้ อันนี้ยิ่งทำให้ทุกข์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำยังไง เราจะสร้างให้เรา ลืมปัญหาหรือว่าวางปัญหาบ้างในบางครั้งครา ก็คือการออกมาเผชิญสิ่งที่ เราไม่เคยนะคะ ก็คือ 1 โอกาสทำงาน 2 ออกมาเรียนรู้ วิกฤตของโลก 3 การที่เราเรียนรู้ผู้คนหรือแนวคิดของคนอื่น มันก็จะทำให้เรามีทางออกมีความคิดนะคะ มีสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเนาะสิ่งนี้ฉันยังไม่ได้คิด ฉันยังไม่ได้ทำ มันอาจจะดีกับฉันก็ได้ อย่าเสียเวลานั่งเศร้าเหงาคิด นะคะ ซึมอยู่คนเดียวพี่น้องจ๋า ยิ่งเดี๋ยวนี้โลกปัจจุบัน YouTube นะคะ พูดย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ เป็นโอกาสของทุกๆคน แล้วก็เป็นแนวทางให้ได้หลายๆคนนะคะ ตัวยายจ๋าเองก็เช่นกันได้พลังกำลังใจจาก1วิดีโอเนาะ1กำลังใจและแรงบันดาลใจนะคะ จาก YouTube เช่นกันที่เรารู้สึกว่า โห หญิงไทยเราไม่ใช่ย่อย หญิงไทยเราเป็นคนเก่ง แล้วเราล่ะทำอะไรอยู่ วันนี้มานั่งเสียเวลากับความโศกเศร้า วันนี้มานั่งเสียเวลากับสิ่งที่เราแก้ไม่ได้ มันจะสายเกินไปไหมอ่ะมันเสียเวลาไหมอ่ะ ทุกคนดิ้นรนนะวิ่งหาโอกาสให้กับตัวเองแล้วเราล่ะนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เราควรคิดเข้ากับตัวเองนะคะเนาะในแนวคิดแต่ละคนแล้วก็การวางแผนของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันไปยายจ๋าเข้าใจนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าทุกครอบครัวทุกคนต่างปัญหานะต่างแนวทางและก็ต่างการวางแผนชีวิตครอบครัวอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราเริ่มต้น และต้องคำนวณในสิ่งที่เราทำได้ในแบบของเรานะคะในแบบที่เราแก้ไขยังไงให้กับตัวเรา ได้ในสิ่งที่เราต้องการเนาะถึงจะไม่ทั้งหมดแต่อย่างน้อยเราก็ต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการอันนั้นคือหัวใจสำคัญนะคะยายจ๋าเป็นคนหนึ่งที่สู้ พูดนะพูดเพราะประหลาะสามีได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เห็นน้ำใจในสิ่งที่เขาให้มา คำไหนที่เขาให้ไม่ได้เขาก็พูดตรงๆเราก็ยอมรับ มันก็เคลียร์ทั้งสองฝ่ายอย่าคิดนะคะอย่าฝันว่าเขาจะให้เราได้ทุกอย่างให้เราได้ตลอดเวลา ชีวิตคนเราเนาะ การที่ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสร้างนะคะลุกขึ้นมาวางแผนที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยเนี่ย มันย่อมดีแก่ตัวเราและลูกของเรายิ่งคนที่เอาลูกเนาะมีลูกน้อยมาอยู่ด้วยอะไรแบบนี้อนาคตนะพ่อแม่เนี่ยเราเป็นแม่หัวอกของแม่เนี่ยหนึ่งหัวใจแรกเลยเราจะอดทนเพื่อลูก ทำเพื่อลูกนะคะไม่อยากให้ลูกเห็นแม่ไม่ดีนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เมียฝรั่งหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนเอามายึดมั่นถือมั่นฉันทนได้ฉันทนไหวขอให้ลูกฉันมีความสุข ขอให้ลูกฉันอยู่ดีนะคะบางครั้งอดทนจนเหลือเชื่อว่าทำไมถึงทนได้นะคะในมุมมองของเราที่เราพูดคุยด้วยเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าหลายคนพึงพอใจในสิ่งที่เขาได้นะคะโอเคสามีไม่ดีในมุมอื่นแต่มุมที่เขาได้คือดูแลลูกเราได้นะคะชีวิตอยู่นี้ได้อย่างน้อยก็ไม่ลำบากเหมือนอยู่เมืองไทยคำนี้แหละจะติดนะคะหลายคนไม่ได้อะไรเลยกับสามีแต่ เขาบอกเลยว่าชีวิตอยู่เมืองไทยลำบากนักหนาอยู่นี้มีข้าวกินมีบ้านอยู่นะคะแล้วก็ได้ดูแลลูกพอใจละบางคนไม่คิดเลยแม้กระทั่งเงินในตัวไม่มีด้วยซ้ำสามีบอกสามีจ่ายให้ทำให้ทุกอย่างไปไหนก็ไปกับเขาเขาก็รับผิดชอบโอเคชีวิตถ้ามันมีความสุขหรืออยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าบุญวาสนาของเรา ถ้าเขา อยู่กับเราจนเราตายก่อนก็ถือว่าบุญวาสนาของเราเช่นกันนะคะแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ นี่สิถ้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ หลายๆคนที่อยู่กันมามากกว่า30กว่าปีนะคะเชื่อมั่นยึดมั่นถือมั่น ว่าเราจะอยู่กันยันตาย แต่กลับมาดีแตกยามแก่นะมาพลาดยามที่เรา แบบว่าสบายใจอุ่นใจแล้วอ่ะแล้วก็ไม่มีทางไปแล้วอ่ะคือแก่แล้วหางานก็ยากอย่างเงี้ยใช่ไหม มันลำบากมากๆนะคะ เนาะคำพูดเหล่านี้สิ่งที่ยายจ๋าเอามาเล่าสู่กันฟังก็จากเรื่องพี่เพื่อนและสิ่งที่ยายจ๋ามีแนวคิดเพิ่มเติมและระมัดระวังตัวเองก็จากประสบการณ์เพื่อนๆพี่ๆเช่นกันนะคะเอามาเรียนรู้เอามา adapt เอามาเปลี่ยนแปลงตัวเองรู้จักเก็บกำวางแผนให้กับตัวเองเพื่อในสิ่งข้างหน้าเนาะบางอย่าง มีสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างก็ถือว่าเราโชคดีกว่าใครจงนึกถึงคำนี้นะคะถ้าเรารู้สึกสิ่งนี้เมื่อไหร่ถึงแม้จะเหนื่อยกายนะ สุขภาพป่วยแต่ถ้าใจเราแข็งใจเรามีพลังใจเรายังมีทางออกยังไงเราก็มีทางไปพี่น้องจ๋านะคะเติมกำลังใจให้กับตัวเองเนาะอย่าฝากฝันฝากชีวิต ฝากความคิดไว้กับคนคนเดียวเนาะไว้กับคนที่เราคิดว่าเขารักเรา 100% ใช่เริ่มต้นน่ะทุกคนนะยายจ๋าว่าความรักมันมีโอกาสห่างหาย ความดีมันอาจจะมัดใจได้นะคะแต่ถ้าถึงเวลาหมดใจหรือหมดเวรกรรมซึ่งกันและกันมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ คนเรามีหลงผิดได้นะคะไม่ว่าหญิงหรือชายเนาะ แต่การที่เรามีแฟนฝรั่งหนึ่งสิ่งสำคัญเลยข้อควรระวัง และสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวนะคะคือ ฝรั่งเวลาเขาพักผ่อนเขาพักผ่อนเต็มที่ เวลาเขาจอยเขาจอยเต็มที่เวลาเขาทำงานเขาลุยเต็มที่นะคะทีนี้อย่าให้เขาหลงระเริงเนาะ ความสุขเราสร้างได้ไปด้วยกันอย่าขัง เขาและอย่าให้เขาขังเรา นั่นคือสิ่งสำคัญ สร้างความสุขสนุกไปด้วยกันเนาะด้วยการวางแผนเราย่อมรู้นิสัยของเขาเขาย่อมรู้นิสัยของเราอย่าให้เขาอ่าน กินหรือ อ่านนิสัยของเราเพียงฝ่ายเดียวนะคะพี่น้องจ๋าเราไม่ใช่คนเก่งแต่ถ้าเราไม่รู้ใจสามีเนาะคนที่อยู่กับเราแล้วปล่อยให้คนอื่นเข้าใจ รู้ใจกว่าตอนนั้นมันจะสายนะคะพี่น้องจ๋าเนาะสามีเราถ้าเราไม่รู้จักพูดเพราะประหลาะหยอกนะกอดบ้างหอมบ้างขอโทษบ้างนะคะเนาะบอกรักบ้างมันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตไม่น่าอายไม่น่าอายดีกว่าเราหลงระเริงกับคนอื่นดีกว่าให้ผัวให้สามีของเราไปหลงระเริงกับคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะวันนี้เราก็ควรระมัดระวังเนาะในสิ่งนี้ยิ่งพิเศษเลยนะคะสำหรับผัวฝรั่งเนี่ยยายสำหรับความคิดยายจ๋าด้วยนะ หลายเรื่องราวนะคะเพราะว่าหนึ่งเขามีโอกาสเรามีโอกาส ชีวิตเขาเหนื่อยยากมากับเรานะคะ แต่เหนื่อยยากแบบไหน ถ้าเราบังคับจนเกินไป เขาอาจจะอึดอัดและอดเหลือทนก็ได้อย่างตัวยายจ๋าเองเป็นคนที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะเมื่อก่อนนะคะอารมณ์บังคับเราคิดว่าเราบังคับได้สั่งสั่งสั่ง แต่หลังจากที่ได้พูดคุยกับพี่เพื่อนประสบการณ์หลายๆคนที่เจอ ขนาดคนที่เราเห็น30กว่าปีว่าดีตลอดมานะคะเขายังเปลี่ยนแปลงไปได้พออายุมากขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ยายจ๋าฉุดคิดและเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะว่าเราเนาะ ยิ่งอยู่นานเรารักเขาแล้วเราจะทำยังไงให้เรารักษาความรักนี้ไว้กับเรานานๆให้เขาเห็นคุณค่าเรานานๆนะคะอันนี้เราก็ต้องพลิกแพลงจากเรื่องราวของเพื่อนพี่เช่นกันนะคะอย่าคิดว่า ปัญหาคนอื่นมันยังไม่ถึงเรามันไม่ใช่ของเรานะแต่ถ้าเราคำนวณควรคิดว่าเนาะสิ่งที่เกิดกับเขาเพราะอะไร 1ปล่อยตัวจนเกินไปหรือเปล่า 2วางใจจนเกินไปหรือเปล่า 3ปล่อยปละละเลยตัวเองจนเกินไปหรือเปล่า 4มั่นใจตัวเองจนเกินไปหรือเปล่านะคะและ5นะ ให้อิสระเขาจนเกินไปหรือเปล่าเนาะสิ่งเหล่านี้เราต้องย้อนถามตัวเองเลยนะถามตัวเองชัดๆว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความสุขเราจริงเหรอ กับการที่จะปล่อยให้สามีเดินไปสนุกเฮฮา ข้างนอกโดยที่ว่าโอ้เขาเหนื่อยมามากแล้วเขาอยู่กับฉันมานานฉันไว้ใจได้ ปล่อยให้เข้าไปซะบ้างนะคะแต่การทำงานเนาะการปาร์ตี้กับงานบริษัทงานหรืองานฝรั่งเนี่ย บอกเลยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแต่ กับการงานไทยหรือว่าไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวหรือการที่ ไปงานปาร์ตี้ที่มี คนไทยร่วมมากมายอย่างเงี้ยมันต้องมีเรามามันต้องมีเรานะคะเนาะอันนี้ยายจ๋าอาจจะคิดมากไปนะ เนาะไปเมืองไทยระวังสุดๆเพราะหนึ่งเรายังรักเขาเราไม่อยากเสียเขานั่นคือนิสัยของยายจ๋ายายจ๋าพูดตรงๆฉันรักเธอ ฉันยังห่วงเธอ นะฉันยังรักษาเธอไว้เขาก็โอ้ขอบคุณฉันรู้ฉันก็รักเธอนะมันก็สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
สบายดีค่ะโอ้ยฝรั่งสวัสดี <laughs> นะ นั่นก็เป็นสิ่งทำให้เขารู้สึกดีนะคะอย่าปากแข็งอย่าให้เขาคิดเอง เนาะตัวเราแท้ๆก็ยังอยากบอกให้สามีบอกรักเลยหลายๆคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยคนเราดูหน้าก็รู้อยู่แล้วการกระทำก็ฟ้องอยู่แล้วว่านั่นคือความรัก มันไม่ใช่อ่ะจริงๆตัวยายจ๋าเองเลยนะ สามีเป็นคนไม่หึงเป็นคนเฉยๆยายจ๋ายังแกล้งแย่เลยเธอไม่รักฉันเหรอเธอไม่เคยหึงฉันเลย ฉันบอกเหมือนยายจ๋าแซวว่าอุ้ย ตำรวจมานะหล่อจัง จะไปไหมล่ะเดี๋ยวจอดรถให้นี่ <laughs> แล้วก็ขำๆนะคะคือการ หยิกแกมหยอกเนาะบางครั้งก็มันจะเป็นชีวิตชีวานะ มันจะมีชีวิตชีวานะกับครอบครัว เนาะสิ่งเล็กๆน้อยๆเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไร้สาระ แต่สำหรับยายจ๋าว่ามันไม่ใช่ เมื่อก่อนนะยายจ๋าคิดอย่างนั้นยายจ๋าได้คำแนะนำสิ่งเหล่านี้ก็มาจากพี่ๆเขาเช่นกันกับคนที่เจอปัญหานะคะพี่ๆเขาบอกว่าพี่ปล่อยปละละเลยไม่ใส่ใจเขาบอกว่าโอ้คนนั้นสวยคนนี้สวยพี่ก็ไม่สน แล้วก็เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยเพราะฉะนั้น เราอะนะอย่ามั่นใจจนเกินไป ในตัวเองอันนี้เป็นคำพูดของพี่คนหนึ่งที่แนะนำยายจ๋าเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนยายจ๋าเที่ยวนะดื่มนะไม่แคร์สนุกสนานแต่ว่ามาส่งสามีรับ <laughs> สามีมาส่งสามีมารับนะคะสนุกเฮฮามากๆปล่อยก็เรียนรู้สนุกกับเขาเขาเป็นคนพาเที่ยวเนาะแต่หลังๆมาติดเพื่อน เที่ยวนะดื่มสนุกภาษาผู้หญิงเนาะไม่มีเรื่องเสียหายแต่ถ้าคนเราอ่ะ มันติดใจมันก็ไม่แน่ใช่ไหมมันก็แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่คนนะคะมันฝรั่งให้อิสระเราเต็มที่นะ ฝรั่งให้อิสระเราเต็มที่เราล่ะจะรักอิสระนั้นหรือจะรักษาความดีหรือว่าสิ่งที่เราได้อะไว้นานขนาดไหนบางคนไปหลงระเริงเจอใหม่ทิ้งสามีก็มีนะคะเนาะสำหรับในกลุ่มยายจ๋าเลยนะบางคนนะคะสามีดีมากมายฝ่ายหญิงเราก็เสียก็มีเพราะฉะนั้นวิดีโอทุกวิดีโอที่ยายจ๋าบอกเล่าอาจจะเป็นเรื่องราวฝ่าย หญิงไทยซะมากมายนะคะเนาะ ก็ไม่ได้เข้าข้างทั้งสองฝ่ายนะคะก็ฝ่ายคนดีฝรั่งดีผู้ชายดีเขาก็มีมากมายแต่หนึ่งสิ่งสำคัญอยากบอกว่าเราเป็นคนไทยเราเป็นหญิงไทยเราอยากให้ทุกๆคนมีความสุขและก็สมหวังในสิ่งที่เราหวังและเรามาไกลจนถึงที่นี่นะคะถ้าเป็นไปได้เนาะอยากให้ทุกคนมีความสุขและก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะคุณลุงทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอเนาะคำไหนที่ยายจ๋าพูดแรงหรือไม่ดีก็ขออภัยไว้นะที่นี้นะคะเนาะก็เล่าสู่กันฟังในประสบการณ์เพื่อนพี่ที่อยู่ใกล้ตัวมีหลายเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะยังอีกหลายเรื่องราวที่ยายจ๋าจะค่อยๆทยอยออกมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ตามประสาและแบบบ้านๆอย่างยายจ๋านี่แหละนะคะ เนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายเนาะความรักอยู่ในมือเรานะคะถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกันเราก็ย่อมรักและอยู่ด้วยกันไปยันตายแต่ถ้าเมื่อไหร่หมดบุญวาสนาก็อยากให้เลิกลาหรือแยกย้ายกันไปอย่างสันติเนาะโดยที่ต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างให้โอกาสไม่ได้มาเสียเปรียบและเจ็บปวดเหมือนกับหลายๆคนนะคะแล้วแสนทรมานคนไทยไกลบ้านมันลำบากมากๆพี่น้องจ๋ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็สู้เนาะทุกคนก็เดินหน้านะคะด้วยพลังในหัวใจและหนึ่งสิ่งสำคัญคือกำลังใจครอบครัวนะคะคลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพอีแจ๋วไปทำงานแล้วพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย